สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมโอพุสเน่คนเดิมนะครับ วันนี้ผมนำ ดอกบัวมาให้ชม แต่ไม่ใช่ดอกบัวธรรมดานะครับ นี่คือดอกบัวธรรมดาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ก้านละ1ดอกนะครับ แต่ของผมเป็นดอกบัวแฝดแบบนี้ครับ นี่นะครับ เรียกว่าดอกบัวแฝดหรือถ้าเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือดอกบัวแบบกัณหาชาลีนะครับ ในมหาเวสสันดรชาดกนะครับ เชื่อว่าดอกบัวแฝดเนี่ยครับจะเด่นด้านเป็นวัตถุ เป็น พูดไงดีอะ เป็นมวลสารชั้นยอดแล้วกันนะครับ ที่หายากมากนะครับ เพราะว่า คนจีนเชื่อกันเอาความเชื่อของคนจีนก่อน 100,000 ดอกจะเจอกันแค่ดอกเดียวนะครับ ที่จะเป็นดอกบัวแฝดแบบนี้ คนจีนจะเรียกว่าดอกบัวโพธิสัตว์นะครับ จะ เก็บนำบูชาไว้ที่บ้านตากแห้งไว้นะครับ ส่วนคนไทยก็เช่นกัน ก็จะอยู่ในสายวิชาของเมตตามหาเสน่ห์นะครับ ดอกบัวแฝดแบบนี้นะครับ เด่นเรื่องของความรักนะครับ เมตตา ดีนักแลเลยนะครับ นี่นะครับนำมาให้ชมกันครับ นี่นะครับ เพื่อนๆท่านใดเจอทักมาบอกกันบ้างนะครับ